น้ำท่วมเรียกอุทกภัย แล้วไฟไหม้เรียกอะไร ตอบ เรียกรถดับเพลิง นั่งควายตรงไหนควายหนักที่สุด ตอบ ใครจะไปรู้ เพราะไม่ใช่ควาย ปลาอะไรมีสองหน้า ตอบ ปลาทูน่า งูอะไรเหมือนหมา ตอบ งูเห่า ถังอะไรใครเจอเป็นทิ้ง ตอบ ถังขยะ ลูกอะไรใจไม่สู้ ตอบ ลูกท้อ อะไรเอ่ยลูกอะไรรถทับไม่ตาย ตอบ ลูกรัง อะไรเอ่ยมองไม่เห็นหัว ตอบ มันไงล่ะ เพราะมันอยู่ใต้ดิน แล้วใครจะไปเห็นล่ะ